24 ชั่วโมงของ Blox Fruit ในวันนี้ บอกเลยนะครับว่าเป็นตอนที่มันที่สุดตอนหนึ่งเลยครับ เพราะว่าผมนะครับจะทำการล่าบอสที่มีชื่อว่าบอสแชงคูดรวมไปถึงนะครับฝึกฝนทักษะใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหมัดมนุษย์เงือกฮาคิสังเกต และเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปดู เริ่มต้นมานะครับผมกลับมายังเกาะลิงนะครับเพื่อทำการสู้กับบอสแชงคูดนะครับแต่ว่าบอสแชงคูดเนี่ยเขาไม่สามารถนะครับเดินไปสู้ได้เลย เราจะต้องนะครับทำการทำ quest เสียก่อน ผมนะครับทำ quest ที่เกาะลิง เพื่อที่จะนะครับมาเอาคบเพลิง หลังจากที่นะครับได้คบเพลิงแล้วเนี่ยผมก็ไปยังเกาะทะเลทรายนะครับตามหาบ้านหลังหนึ่งนะครับและใช้คบเพลิงเนี่ยจุดไฟเผาประตู หลังจากที่เรานะครับทำการเผาประตูเราก็ได้เจอกับถ้วยน้ำแล้วผมนะครับก็ต้องนำถ้วยน้ำเนี่ยไปยังเกาะหิมะนะครับเพื่อไปลองหยดน้ำนะครับซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าการลองหยดน้ำเนี่ยมันยากมากครับหลังจากที่นะครับได้น้ำมาแล้ว ผมก็นำน้ำนะครับไปให้ชายคนหนึ่งดื่มเอ้านี่น้ำของลุงน่ะรับไปสิขอบใจนะพ่อหนุ่มหลังจากคุยกับลุงอยู่นานนะครับลุงน่ะก็ได้บอกผมมาว่านี่พ่อหนุ่มนายน่ะลองไปยังเกาะบากี้สิที่นั่นน่ะนายจะได้พบกับลูกชายของฉัน ผมนะครับจึงเดินทางไปยังเกาะบากี้และผมก็เจอนะครับลูกชายของลุงลูกชายของลุงนะครับได้บอกผมมาว่า พี่ครับลองไปเกาะลึกลับดูสิมันอยู่ไม่ไกลจากเมืองนี้และบางทีนะมันอาจจะมีสมบัติซ่อนอยู่ผมนะครับจึงไม่รอช้ารีบมุ่งหน้าต่อไปหลังจากที่นะครับบินมาสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็ได้มาถึงนะครับเกาะลึกลับเป็นเกาะที่เล็กและหายากมากนะครับเมื่อผมถึงเกาะนะครับผมเนี่ยก็หาทางเข้าถ้ำและผมก็เจอกับนะครับบอสตัวหนึ่งและการต่อสู้นะครับมันก็เริ่มต้นขึ้นผมทำการนะครับเปิดโจมตีไปก่อนซึ่งบอสตัวนี้นะครับมันไม่ค่อยเก่งมากผมจึงสามารถนะครับชนะได้อย่างง่ายดายเรียกได้ว่านะครับ easy เลยหลังปราบบอสเสร็จแล้วผมนะครับจึงทำการบินกลับเมืองลูกคุณลุงนะครับได้ทำการนะครับมอบกุญแจเพื่อเป็นของขวัญแล้วก็บอกผมว่านะครับนายน่ะลองกลับไปที่เกาะลิงสิกุญแจนี้น่ะสามารถเปิดห้องลับได้ผมนะครับจึงไม่รอช้ารีบกลับไปยังเกาะลิงแล้วผมก็นะครับใช้กุญแจเนี่ยไขประตูแต่ว่านะครับผมกลับไม่เจอแชงคูดผมจึงทำการนะครับรอรอแล้วก็รอหลังจากที่นะครับผ่านไป15 ปีไว้เหมือนโกหกผมก็ได้เผชิญหน้ากับบอสแชงคูดผมจึงทำการนะครับเปิดบอสแชงคูดก่อนแต่ว่านะครับบอสแชงคูดเนี่ยเขาค่อนข้างเก่งมากๆเลยดูสิครับฟันหนึ่งทีเลือดของผมนั้นเกือบหมดหลอดผมจึงทำการนะครับสู้ไปแล้วก็หนีไปเพราะผมคิดว่านะครับการยืนสู้ต่อหน้าเนี่ยผมคงตายก่อนแน่นอนแต่ว่าอยู่ๆครับกลับมีพลังไฟเนี่ยพุ่งเข้าอัดตัวผมนะครับซึ่งมาจากผู้เล่นคนอื่นที่มาแย่งผมฆ่าแชงคูดแต่ว่านะครับในโชคร้ายเนี่ยยังมีโชคดีอยู่เพราะว่า ดาบแชงคูดนะครับมัน drop ที่ตัวผม หลังจากเรานะครับสามารถปราบแชงคูดได้ จุดหมายต่อไปของเรานะครับ มันก็คือเกาะที่มีชื่อว่าเกาะมนุษย์เงือก ซึ่งที่เกาะนั้นครับจะมีท่าใหม่ด้วยที่ชื่อว่าหมัดมนุษย์เงือกเนาะแต่ว่าครับก่อนจะเดินทางเนี่ยผมนะครับก็ขอไปสุ่มผลปีศาจสักหน่อย พูดแล้วก็ไม่รอช้านะครับผมเนี่ยจึงทำการนะครับมุ่งหน้าไปยังเกาะลิง และทำการนะครับสุ่มผลปีศาจแต่ว่าผลที่ผมได้เนี่ยมันเป็นผลสปินเนาะซึ่งมันไม่ค่อยดีเลย ผมนะครับจึงทำการให้ผลปีศาจเขาแต่ว่าเขากลับบอกผมนะครับว่าเขาต้องการผลพิษแม่เป็นคนที่เรื่องมากเสียจริง หลังจากเรานะครับทำการแจกผลปีศาจแล้วเนี่ย ผมนะครับก็ทำการนะครับมุ่งหน้าไปยังเกาะมนุษย์เงือก ซึ่งขอบอกตามตรงเลยว่านะครับมันหายากเหลือเกินเกาะนี้ และคุณต้องไม่เชื่อแน่ว่านะครับผมเนี่ยใช้เวลาหาเกาะนี้นะครับเกือบ1ชั่วโมงเลย ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ยอมเปิด YouTube ครับซึ่ง YouTube นะครับเขาบอกผมมาว่าขั้นแรกเลยนะครับให้เราเนี่ยบินผ่านเกาะบ้านเกิดโจรสลัดก่อน ผมนะครับได้มุ่งหน้ามายังเกาะโจรสลัดและหาบ้านหลังหนึ่งนะครับซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะมีต้นไม้2ต้นอยู่ หลังจากผมนะครับหาเจอแล้วเนี่ยผมนะครับก็ทำการใช้ผลไฟนะครับบินต่อไป หลังจากออกบินมานานนะครับผมเนี่ยก็เห็นบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันดูเหมือนเกาะมากเลย ผมนะครับจึงบินเข้าไปใกล้อีก แล้วผมก็รู้ความจริงว่านะครับสิ่งนี้เนี่ยมันคือทางเข้าเกาะมนุษย์เงือก ผมจึงไม่รอช้านะครับรีบทำการ set spawn point และลงไปยังเกาะมนุษย์เงือกหลังจากผมนะครับมาถึงเนี่ยผมก็ทำการนะครับออกตามหาจินเบนะครับเพราะว่าจินเบเนี่ยเขาเป็นคนขายนะครับวิชาหมัดมนุษย์เงือก และผมก็รู้มาว่านะครับหมัดมนุษย์เงือกเนี่ยมันค่อนข้างจะแรงมากๆเลย หลังจากตามหาอยู่นานนะครับผมก็เจอกับจินเบ แล้วขอให้ตัวเขานะครับทำการสอนวิชาหมัดให้หน่อย โดยเขาบอกผมว่านะครับวิชาหมัดน่ะเหรอถ้าอยากได้ล่ะก็จ่ายฉันมาสิ 750,000 เบลีและเนื่องจากว่านะครับเงินผมเนี่ยมันเยอะมากครับผมจึงทำการกดซื้อทันที หลังจากที่นะครับผมเนี่ยฟาร์มเลเวลเสร็จแล้วผมก็มาสู้กับบอส ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าบอสตัวนี้เนี่ยเป็นบอสที่ในตอนแรกผมคิดว่านะครับเป็นบอสที่อ่อนมากๆเลย เพราะว่านะครับใส่ skill เพียงแค่ 2-3 ทีนะครับบอสเนี่ยก็แทบตายแล้ว ขณะที่ผมคิดว่านะครับเฮ้ยคงจะกินหมูแหละบอสตัวนี้ มันก็ปรากฏว่านะครับอยู่ๆเนี่ยเลือดก็เด้งขึ้นมา และผมก็รู้ว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยบอสตัวนี้นะครับมันสู้ยากมาก ผมนะครับจึงใช้แผนเดิมคือสู้ไปแล้วก็หนีไป และแล้วนะครับในโค้งสุดท้ายเนี่ยผมก็สามารถที่จะชนะนะครับบอสตัวนี้ได้ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าหมัดมนุษย์เงือกเนี่ยมัน OP มากๆครับ หลังจากที่ชนะบอสมนุษย์เงือก จุดหมายต่อไปนะครับมันก็คือเกาะลอยฟ้า 2 แต่ว่านะครับการจะขึ้นไปได้เนี่ยมันต้องมีอาวุธนะครับที่สามารถทำลายก้อนเมฆได้ ผมจึงกลับไปยังนะครับเกาะมารินฟอร์ดเพื่อทำการซื้ออาวุธ ซึ่งอาวุธนี้นะครับมันก็คือปืนใหญ่ ถ้าเรามีสิ่งนี้แล้วก็เกาะลอยฟ้า2น่ะเราก็สามารถไปได้ ผมนะครับได้มุ่งหน้าไปยังเกาะลอยฟ้า โดยจุดหมายในครั้งนี้ มันก็คือมหาวิหารบนก้อนเมฆ เมื่อผมมาถึงแล้ว ผมนะครับได้ทำลายก้อนเมฆเพื่อเปิดทางไปยังเกาะลอยฟ้า 2 หลังจากมาถึงแล้ว ผมนะครับก็เดินทางไปหาชายที่มีชื่อว่าอุซบซึ่งเขาว่ากันว่านะครับอุซบเนี่ยเขานะครับอาศัยอยู่ที่มหาวิหาร ผมจึงไม่รอช้านะครับรีบมุ่งหน้าไปหาเขา โดยเขาบอกมาต่ออีกนะครับว่าอุซบเนี่ยจะอยู่นะครับที่ชั้นบนสุดเลย และแล้วผมก็นะครับมาถึงจนได้ อู้นายเองสินะ ชายที่ชื่อว่าเอิร์ธผู้ที่อยากเป็นราชาโจรสลัด แต่ว่านะหนทางในโลกใหม่น่ะ มันไม่ง่ายนักหรอก นายน่ะ ต้องแข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้ แข็งแกร่งอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว ตอนนี้ตัวนายน่ะ ยังขาดสิ่งที่เรียกว่าฮาคิสังเกต และมันคือพลังในการหยั่งรู้ทุกสรรพสิ่ง แล้วเขาว่ากันว่านะ ถ้าหากว่านายเชี่ยวชาญล่ะก็ ตัวของนายน่ะ อาจจะมองเห็นอนาคตได้เลยนะ ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ ขอร้องล่ะ ช่วยสอนผมที หลังจากคุยเสร็จแล้ว ผมจึงทำการนะครับ เรียนฮาคิสังเกตจากอุซบเขาบอกผมมาว่านะครับวิธีการใช้เนี่ยให้กดตัว E หรือว่าตัว K ก็ได้ ผมนะครับจึงทำการลองวิชาและดูสิครับมันโคตรเท่มากครับศัตรูนะครับโจมตีผมไม่โดนเลย แต่เนื่องจากว่านะครับฮาคิของเรานะครับยังไม่แข็งแกร่งพอ เราจึงหลบได้เพียงแค่ 2 ครั้งนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้เรียนรู้ฮาคิสังเกตแล้ว จุดหมายต่อไปมันก็คือเกาะที่มีชื่อว่านะครับเกาะวอเตอร์เซเว่นซึ่งเกาะนี้ครับคือเกาะสุดท้ายนะครับของโลกหนึ่ง โดยที่นะครับเป้าหมายต่อไปเนี่ยคือการฟาร์มเวลนะครับให้ถึงเลเวล 720 เพื่อที่จะนะครับสามารถทำ quest ไปโลก 2 ได้ และเนื่องจากว่านะครับศัตรูที่เกาะนี้เนี่ยดันมีความสามารถนะครับในการใช้ฮาคิซึ่งผลสายโลเกียนะครับมันแพ้ทาง ผมจึงทำการนะครับ ฝึกฮาคิสังเกต ฝึกจนขนาดที่ว่านะครับพลังการหลบหลีกของผมนะครับเพิ่มขึ้นจาก 2 เป็น 3 และยังสามารถนะครับมองศัตรูระยะไกลขึ้นได้ ซึ่งหลังจากที่นะครับฝึกอยู่นานแสนนานเนี่ย ผมก็นะครับมีเลเวลมากถึง 720 ผมจึงออกเดินทางนะครับไปยังคุกอิมเพลดาวเพื่อทำการนะครับต่อสู้กับบอส และผมก็รู้ความจริงในภายหลังว่า การจะไปโลกใหม่ใช่ไหมครับผมเนี่ยต้องไปสู้กับบอสอาโอคิยิซึ่งเขานะครับอยู่ในเกาะหิมะซึ่งนี่ก็แปลว่าผมนะครับมาผิดที่ แต่ผมก็คิดว่านะครับไหนๆมาแล้วเนี่ยก็ขอจัดบอสหน่อย ผมจึงทำการนะครับลากบอส2ตัวมา เพราะว่านะครับ1ตัวคงไม่พอ คงต้องขอ2ละกัน ซึ่งก็แน่นอนว่านะครับผมนะก็สามารถชนะได้แบบ easy เลย หลังจากที่ผมนะครับชนะแล้วเนี่ย ผมก็ทำการนะครับออกเดินทางต่อไป และแน่นอนว่านะครับจุดหมายหน้าก็คือ เกาะที่มีชื่อว่าเกาะน้ำแข็ง หลังจากมาถึงแล้วผมนะครับก็ทำการนะครับ set spawn point เพราะผมก็ไม่รู้ว่านะครับผมเนี่ยจะตายหรือเปล่า ก็ขออุ่นใจไว้ก่อนละกัน ผมนะครับมุ่งหน้าไปยังถ้ำหิมะ เพื่อออกตามล่าบอสอาโอคิซึ่งเขานะครับอยู่หลังประตูเลย ผมนะครับได้รวบรวมความกล้า และศึกนี้มันจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกหนึ่ง และแล้วการต่อสู้เพื่อตัดสิน ระหว่างเอิร์ธชายผู้อยากเป็นราชาโจรสลัดกับพลเรือเอกอาโอคิยิทหารผู้ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดของโลกหนึ่งมันก็เริ่มต้นขึ้น ซึ่งการต่อสู้นี้มันคือการเดิมพันหากว่าตัวผมไม่สามารถล้มเขาได้ ตัวของผมก็คงไม่สามารถเป็นราชาโจรสลัดการต่อสู้ในครั้งนี้มันไม่ใช่จุดจบ แต่ว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ในการต่อสู้ครั้งนี้ ตัวของผมได้ทำการทุ่มพลังสุดตัว ทางด้านฝั่งพลเรือเอกเขาเองก็ไม่ยอมเช่นกันเขาทำการแช่แข็งสวนกลับ ทางด้านฝั่งผมได้ทำการชาร์จพลังและใช้ท่าไม้ตายสวนกลับไป จนในที่สุดผมก็สามารถล้มบอสและไปโลกใหม่ได้ หลังจากโค่นบอสได้แล้ว ผมได้มาติดต่อชายคนหนึ่งเพื่อทำการขอให้เขาพาผมไปยังโลกใหม่นายน่ะเหรอคนที่อยากจะก้าวข้ามผ่านเป็นราชาโจรสลัดน่ะที่โลกสองนั้น มันไม่ง่ายแบบนี้หรอกนะ นายน่ะอยากไปจริงใช่ไหม ตัวของฉันน่ะจะต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย จงพาฉันไปซะสิ่งที่เรียกว่าโลกสองน่ะกำลังมุ่งหน้าสู่โลกสองฮะ เดี๋ยวก่อนสิ นี่ตัวฉันน่ะมาอยู่โลกสองแล้วเหรอ จากเด็กหนุ่มสุดเฮยในวันนั้น เขาได้กลายเป็นโจรสลัดมากฝีมือในวันนี้ และนี่คือเรื่องราวของพี่เอิร์ธ LemerD ก่อนจากกันนะครับขอรบกวนว่าให้ช่วยนะครับกดไลค์แล้วก็ Subscribe หน่อย จะได้ไม่พลาดนะครับ EP ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกัน